ต่อกันที่กรณีชายคนหนึ่งนะครับอายุ 46 ปี ขับรถอีซูซุคันสีดำนะครับไปในพื้นที่ทางภาคใต้ แล้วก็ดูท่าทางเนี่ยมีพิรุธตำรวจก็เลยนะครับเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ภายในรถ โดยตำรวจทางหลวงนะครับในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนที่จังหวัดพัทลุงนะครับได้มีการจับกุมชายคนดังกล่าวนะครับแล้วก็ไปค้นใต้เบาะที่นั่งปรากฏว่าไปพบทั้งปืนและเครื่องกระสุนปืนซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับขณะที่เจ้าตัวอ้างว่าพกเอาไว้เพื่อป้องกันตัวครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB นะครับโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงบกทล.ร่วมกันจับกุมนายเอนามสมมุติอายุ 46 ปีพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืนพกสั้นชนิดลูกโม่1กระบอกเครื่องกระสุนปืน5นัดและก็ซองพกในแบบหนังสีน้ำตาลมีลวดลายอีกจำนวน1ซองโดยสามารถจับกุมได้บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข4ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนที่จังหวัดพัทลุงครับ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้มีการตั้งจุดตรวจถนนทางหลวงหมายเลข4ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงอยู่นั้นได้มีรถนั่งส่วนบุคคลอีซูซุสีดำป้ายทะเบียนสงขลานะครับขับมามีลักษณะท่าทางมีพิรุธตำรวจจึงเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการส่งสัญญาณให้หยุดรถและแสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นพบนายเอเป็นผู้ขับขี่รถคันนี้ครับ ผลการตรวจค้นภายในรถนะครับพบอาวุธปืนพกสั้นซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะที่นั่งคนขับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหามาทำบันทึกจับกุมก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าตนเองเนี่ยพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจริงโดยพกอาวุธปืนมาจากคอกวัวที่ตั้งอยู่ในตำบลท่ามีหรำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสงขลาและสาเหตุที่พกอาวุธปืนนั้นก็เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองและทรัพย์สินนั่นเองครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในการจับกุมในครั้งนี้นะคะโดนจับกุมในข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการนะคะ ซึ่งข้อหาดังกล่าวเนี่ยนะคะก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปืนเดี๋ยวนี้คุณอั้นมันค่อนข้างที่จะหาได้ง่าย
อืม
รวมถึงเครื่องกระสุนปืนด้วย ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพิ่งไปจับนะคะนาย สันปรีดีที่แอบจำหน่าย เครื่องกระสุนปืนต้องบอกว่าอันนั้นเนี่ยโอ้โห
ครับ
มีการลักลอบจำหน่ายเนี่ยมีลูกค้ามาซื้อวันหนึ่งเนี่ยเป็น10รายนะคุณอั้นนะคะแล้วก็รายได้เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นแสนทีเดียวแต่ก็สุดท้ายไม่รอดนะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไปได้นะคะซึ่งการพกอาวุธปืนแบบนี้คุณจะพกติดรถบอกว่าป้องกันตัวหรือจะไปไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคนที่จะมีใบอนุญาตพกพาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มีกันง่ายๆนะเพราะคุณก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ครับ
จะทำอะไรอะถึงจะได้มีอาวุธปืนติดตัวไปได้แต่บางคนเนี่ยเขามีเอาไว้เฝ้าพืชผลทางการเกษตรหรืออะไรอยู่ในบ้านคือมีใบอนุญาตอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพกมาแบบนี้ยังไงก็ผิดอยู่แล้วคุณนั่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปธรรมดาจะมาพกอาวุธปืนแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนอยู่ในปืนแบบนี้ด้วยเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ่ะ
ข้อหาก็ชัดเจนก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะซึ่งก็รวมถึงทางหลวงด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เนี่ยฮะจับกลุ่มเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จุดที่เขาซุกซ่อนปืนพร้อมกับเครื่องกระสุนปืนก็คือเป็นบริเวณใต้เบาะที่นั่งของเขาเลยนะฮะก็คือใต้เบาะที่นั่งคนขับนั่นเองคือขับมาปุ๊บนะฮะแล้วก็เห็นท่าทางมีพิรุธ
อืม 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับบริเวณนะฮะเนี่ยฮะเบาะที่นั่งหลังนะคุณแนนเราสังเกตเห็นเหมือนเป็นชุดข้าราชการหรือเปล่า
อ
นะครับเนี่ยืฮะก็มีแถบเป็นชุดที่ห้อยเอาไว้นะทางด้านหลังของรถนี่นะครับก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามรายละเอียดข่าวเพิ่มเติมรวมถึงแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับภายในเพจ
ม ค่ะ อืม
Facebook ของตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB กันได้นั่นเองครับมีบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าโอ้โหมันถือว่าอันตรายซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอันตรายจริงๆนั่นเอง
ซึ่งจริงๆต้อง ใช่ คือพกติดตัวไว้แบบนี้เนี่ยนะคะบางทีถ้าเกิดคนหัวร้อนเนี่ยอาวุธปืนเนี่ยนะคะมันคือเวลามันไปจ่ออยู่ที่ใครเนี่ยแล้วมือลั่นไกไปนั่นมันหมายถึงว่าอันตรายถึงแก่ชีวิตของฝ่ายตรงข้ามเลยนะดีไม่ดีเนี่ยมันพลาดไปถูกผู้บริสุทธิ์หรือผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยมันก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะที่เรามีการรายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันไป
ครับ